อง MV เพลงนะครับ น้องตีโตเตแต่ว่าวันนี้เรามาหาบอยกันนะ คนนี้คือคนที่ support ตีนะ อันนี้แม่บอกบอย
แม่นครับ
โอ้สวัสดีครับแม่ โอ้ยงามมากเห็นแต่ในคลิป เอาแบบเดี๋ยวก็ลูกไผ่นะ
เอาแบบข้อแข็งๆแหม
คอแข็งๆกินเหล้าเก่ง
กินเหล้าเก่งๆกินยกเหล้าไปนั่งเฮ็ดเวียกไปนั่งกับแม่ย่านี่โอ้ยสุดยอด
อ๋อโอ้โหมันกระบืดแล้ว นครพนมบ้านค่อยลายครับ
แก้วนี้ว่ามันแก้วน้ำได้แก้วเรา
โอ้ยเที่ยวเป๊กเลยนะฮะ
ชิวไปหอม
ธรรมดา
ไปพร้อมให้เวียกไปพร้อมนะไม่เสียงาน
นะครับผม ลูกชายนี่ลูกชายโอ้ยไทยบึงกาฬนี่มีแต่คนหล่อเลยหนุ่มบึงกาฬนะเห็นว่าหนุ่มบึงกาฬพี่น้อง
นครพนมเลยนะ
นครพนมก็นี่นครพนมสูงเลยแต่ว่าแม่อยู่บึงกาฬได้หมดนี่ไปเลยแม่อยู่บึงกาฬ
อ๋อลูกซอส
นี่อันนี้บึงกาฬนะนี่บึงกาฬดงบัง
บึงการหน้าตาดีเนาะ
อันนี้บึงกาฬน้องเฟ้นบึงกาฬกูอันนั้นนครพนมเสื้อแดงกู
โอ้นครพนมเฮ้ย
อันนี้น้องตีโตเต
สีตัวเต๋ครับ
นี่อันนี้น้องตีก็คือ อันนี้ก็บึงกาฬนะโซ่พิสัย
อันนี้นะครับ
หวายบุรีรัมย์เนียง <laughs> โอน
นครพนมที่หนึ่ง
เดี๋ยวก็รอนะนี่นครพนมมันจะเป็นแบบนี้น่ากี่หายพี่น้องโพโพด
ไม่อย่าหาถอด
เปล่ากินนะแม่ กูถ่าน่ะนะคุณน่ะเบิ่งคุณน่ะเขายืนถ่าคุณน่ะเขาใจกินแน่
บ่ต้องเฝ้าไอ้บ่ต้องเฝ้าแต่ว่าหมูเขาไปหาอยู่รถ
นะ
บ่ต้องเฝ้า
ก็จะสั่งอีกสองถ้วยนั่น
สั่งอีกสองถ้วยงานกลับเลยเด้อ
บ่ต้องเฝ้าเด้อบ่ต้องเฝ้า